มา Nothing ก่อนนะครับ perk ที่ มีก็ยัง มีไม่พอนะ อันนี้มันเป็นป้อมยิงหินนี่ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่ะ เอาไม่ใช่ป้อมยิงหินเป็นปราสาท พวก tower นะ ความยากผมผ่านมาถึงระดับนี้ละ โอ้ King สองแล้วตอนนี้ที่เยอะสุด ขอแค่ระดับหลอดก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า เนี่ย เพิ่งมาเล่น มี ต้นไม้กับหินนะฮะ วางปราสาทก่อนเลยอันดับแรก วางการ์ดไปก่อนแล้วกัน วาง archer ไปก่อนนะฮะ King of Nothing เป็นหินโยนนะเนี่ยใช่ไหม พิษมาก่อนนะครับ ชิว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 อยู่ ผม reload ได้ไหม overwork นะครับ เยี่ยม อ่ะ อัพไปก่อนนะครับ นักธนูเลยไหมนี่ เราเอานักธนูเลยไหมล่ะ แต่ไม่รู้จะสู้ตอน พักหลังๆไหวหรือเปล่านะครับ ได้โคลนมานะ The card target level up นะครับ ช่องที่มันมีแสงเนี่ยมันจะ level up เมื่อถึง เก้า ปีนะ โคลนอะไรมาดีวะ โคลนพวกนี้มาก่อนนะ ทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับ ปีที่หก scout tower เรามาละ ต้องวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ยังเคลียร์ได้ง่ายอยู่ มาริต้ามาแล้วกัน มา ปึ๊บ บาริต้าทำไมไปอยู่ข้างหน้า <laughs> อยู่ชิว อยู่ชิวนะครับ นี่ recruit บาริต้าเพิ่มนะครับ ชิวๆนะครับ ตอนนี้ต้องการโคลน โอ้ยไม่พอ ตังค์ไม่พอนะฮะ จบละ คนป้อมมานะ มา ลุยไปก่อน อันนี้ก็น่าจะยาวๆได้มั้งเนี่ย ชิวๆอยู่นะครับ castle มาอัพได้อีกเหรอ อ๋อ อัพได้อีกนะฮะ กองทหารเราเริ่ม จะไม่ค่อยไหวแล้วนะ มา ไม่เป็นไร อันนี้มาก่อนนะครับ ก็ เพิ่มเกราะให้กับบาริต้านะ โดนยิงหนึ่งนัด จะขึ้น damage เป็นศูนย์ นี่ อืม เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เงินก่อน ดูซิว่ายังไหวหรือเปล่ากองทหารตอนนี้ เลเวลหนึ่งหมดเลยนะ อาเชอร์กับบาริต้านะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะเวลสูงนะ นี่ไงเวล up แล้ว blacksmith up นี่ก่อน โอ้ยบาริต้าเขาแรงนะเนี่ย ไม่ได้นะบาริต้าเลเวลสองอยู่เลย นี่ ก็นี่ ตอนนี้ปั๊มทอง เออมันให้มาเราก็ต้องจัดไปตามคำขอนะครับ นี่ป้อมไม่หนึ่งหมดเลยนะ <laughs> สงสัยคงได้ อันนี้จริงๆ ไปสาย ป้อมใหญ่ castle นะครับ เดี๋ยวต่อไปต้องอัพโรงงานเป็นสองละ เพราะว่าตอนนี้เริ่มไม่พอแล้วนะ เอามาก่อนก็ได้นะครับ recruit ballista มาเยอะก่อนแล้วก็ เดี๋ยวค่อยไปอัพเวลนะ เพราะว่าดวงเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมต้องการที่จะ roll ให้น้อยที่สุดนะ นี่ไง ballista แต่นี่มาวะ อ๋อ นี่ มาก่อนนะมาก่อน เวลหนึ่งเอ้ยนี่เวลสองนะบาริต้า อาเชอร์เวลหนึ่ง ก็ต้องอัพฟาร์มก่อนนะครับ อัพฟาร์มเป็นเวลสองแล้วนะ แบงแบงแบง หายนะครับ เคอรี่ เราต้องการสงบสุขกับใคร โอเคงั้นเวเจอร์ไปก่อนแล้วกันนะ นี่ ป้อมเราจะโหดมากๆแต่ว่าเวลหนึ่งหมดเลยนะ <laughs> ตอนนี้เราใช้ป้อมเวลหนึ่งกันเลยนะ ได้ประมาณนี้ ไปก่อนไปก่อน บาริต้าฝั่งตรงข้ามก็โหดเหมือนกันนะครับ ประมาทไม่ได้นะ อืมต้องรีโหล นี่มันก็ได้ แล้วก็ วางป้อมไปนะครับ นี่ boost damage อย่างเดียวครับ boost boost อย่างเดียวนะ มาไหลมา ตอนนี้เราเริ่มหืดจับแล้วนะ เพราะว่าทหารของเขาเนี่ย โหดขึ้นแล้วนะ แต่ว่าของเรานี่ ยังกากอยู่นั่นเองนะครับ ปั๊มตังดีกว่า ปั๊มตังแล้วทำไงวะ <laughs> บาลิต้าเขาเริ่มแรงขึ้นแล้ว แต่ปราสาทเรานี่แบกไว้อยู่นะครับ ไอสมิธ นี่ ไปกันต่อ บูทบูทบูทอย่าอ่อมอย่าอ่อม บาลิต้าเราถูกบูทเป็นอย่างเยอะนะตอนนี้ จำนวนคันอยู่ห้าสิบสามคันนะ ผมมองว่า blacksmith มาก่อน นี่อัพเป็นเวลสองให้หมด นี่ จะ boost damage ให้เราแบบโหดๆนะครับ บาลิต้ายิงทีนี่หายหมดนะฮะ รอบนี้ผมเล่นเป็นสาย Over Invest ไม่ได้นะครับ เวลเวลนะครับ สร้างความรวยก่อน เอาจบแค่คิงแรกก่อนก็พอนะ ผมว่าเกมนี้นี่ ดี ไม่ต้องได้ขยับตัวไปเยอะ <laughs> แต่มันเพลินนะ มันไปเรื่อยๆได้ เอาสเกลมาดีกว่านะครับ เพราะว่าเพิ่งเวลหนึ่งอยู่นะ นี่ ชิวๆ บาริต้าเวลสามนะครับ ก็อันนี้ อันนี้ ฟาร์มมา สเกลมา เหลืออีกอันเดียว อะไรดีวะ อะไรดีวะ สร้างความรวยรวยก่อนแล้วกัน บวกไป บวกไป บวกไปนะครับ Scout Tower Ballista เป็นเวลสามแล้วนะ บูทบูทบูท <laughs> ห้าสิบน่าจะถึงอยู่มั้งครับเนี่ย ไม่แน่ใจ อืมโบโบหาย ที่จริงทหารของเรายังไม่เก่งนะ คิงเข้ามาละ คิงเข้ามาละ อันนี้สี่สามเจ็ดสิบห้ายี่แปดสามแปดอ่ะ เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง บีคอนต้องขายนะครับ อิมก็ต้องขายนะครับ ดูดูบูท <laughs> บูทรัวๆยิงมัน หายไปก้อนหนึ่ง บูทบูทบูทยาออม